สวีดัสสวัสดีครับผมกับทีมงานของพรานอีสานหนองบัวลำภูนะครับผมเจอกันยามเย็นที่อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคามนะครับผมวันนี้เจอกันมืดค่ำนิดนึงคงไม่เป็นไรนะครับสำหรับ FC ที่น่ารักทุก ๆ ท่านนะครับผม วันนี้นะครับผมมีโอกาสได้ พ่อครัวหัวป่ามาจากแดนไกลนะครับผม
สวัสดีครับ
นี่นะครับผมหลาย ๆ ท่านหลาย ๆ คนก็อาจจะคงรู้จักโดยเฉพาะมิตรรักเพื่อนๆเก่าๆที่เรารู้จักมาคุ้นกันเป็นอย่างดีนะครับผมเสียเบียร์นะครับผมจากบึงกาฬบินตรงมาที่นี่เลยนะครับผมเพื่อที่จะมาพบปะพูดคุยกันชนิดที่ว่าแบบ ใกล้ชิดสนิทไหลเลยก็ว่าได้นะครับผม
FC FC ครับ FC
วันนี้มาเป็นพ่อครัวหัวป่า ผัดเผ็ดหนูนานะครับผม นี่อร่อยแม่อร่อยเดี๋ยวมาดูกันมาติดตามชมกันนะครับผม
อันนี้สูตรบึงกาฬเลยนะ
แน่สูตรบึงกาฬนะครับผม
สูตรบึงกาฬสูตรบึงกาฬ
เสียเบียร์บอกว่า สูตรบึงกาฬนะครับผมวันนี้มากันมากหน้าหลายตานะครับผมนี่อีกหนึ่งท่านนะครับผมนี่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 นะครับผม
เอาน้ำให้หน่อยเอา
นี่ อันนี้เป็นเสบียงเล็กๆน้อยๆนะครับผมนู่นรถเราจอดที่นู่นนะครับผมระยะทาง 200-300 โลไม่ใช่อุปสรรคนะครับผมนี่เสบียงของเรานะครับผมสำหรับพรานใหญ่นู่นนั่งอยู่ไกลๆนู่นนะครับผมอาจจะเห็นชัดบ้างไม่ชัดบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับผมสำหรับ FC พ่อใหญ่ประธานอุปถัมภ์นั่งอยู่ตรงนู้นสูบบุหรี่สบายใจนะครับผม หลังจากนั้นเราก็ มาชมบรรยากาศคั่วหนูกันต่อนะครับผมอร่อยไม่อร่อยเดี๋ยวมาลุ้นกันมาดูกันนะครับผม นี่ดูฟังเสียงขูดหม้อเคาะกะละมังซะก่อน ไม่แน่ใจว่าได้ที่หรือว่าอะไรยังไง
เริ่มจะได้นะมันสองเบรกเลยนะเนี่ย
สองเบรกแล้วนะครับผมสองเบรกแล้วมาฐาน วันนี้นี่ขอใช้แฟลชนิดนึงนะครับผมไม่รู้ว่าจะภาพจะออกมาเป็นยังไงอย่าว่ากันนะครับผม
มันสุดยอดเลยนะเนี่ย
เอามาฐาน
มาฐานเลยนะเดี๋ยวรอให้มันแห้งสักนิดอีกรอบนึง
โอเค
เพราะหนูมันตัวใหญ่
ถูกต้อง
หนูมันตัวใหญ่เดี๋ยวมันจะมีเดียมเกิน เราต้องมันแห้งๆ
มาเด้อเจ๊ไรมาเด้อมาเด้อ <laughs> ระหว่างที่ รอนะครับผมก็ดูบรรยากาศของการตั้งแคมป์แต่ก่อนล่าหนูนานะครับผม แล้วก็บรรยากาศโดยรอบโดยรวมนะครับผม แสงพระอาทิตย์กำลังจะสิ้นสุดลงนะครับผม หลังจากนี้ก็จะเป็น ช่วงปรุงอาหารรับประทานกันนะครับ เบียร์จะเพิ่งใส่ผักนะ ผม นี่มาตรฐานนะครับผม โอเค จวดจ้าด
เดี๋ยวรอผักยุบสักนิด
นี่นะครับผมเดี๋ยวรอ ผักให้ได้ที่นะครับผมเดี๋ยวมาชิมกันนะครับผมว่ารสชาติจะเป็นยังไงแบบไหนนะครับผม นี่ มีกลิ่นหอมละมุนมีกลิ่นของความอร่อย เข้ามาแล้วนี่ตามด้วยผัดกะเพราปิดท้าย
ดับคาว
นี่ดับคาวว่างั้นเอานะเชฟของเราบอกว่าดับคาวดูภาพ มุมไกลสักนิดนึงนะครับผมนี่ดูท่าย่องทำไก่กับข้าวซะก่อนเป็นยังไง นี่โอ้โหนะครับผมมีเคาะกะละมุงกะละมังเป็นที่เรียบร้อยด้วยเคาะมงเคาะหม้อว้าไม่อร่อยอยู่ได้ไง
ถ้าเกิดหม้อไม่ทะลุนี่คือไม่ใช่เรานะ
ดูซะก่อนนี่กำลังเดือดกึกกักกึกกักกึกกักนี่ สุดยอดนะครับผม ตอนนี้ เราได้ยินเสียงกระซิบแว่วๆว่าจะมีการ ต้มปลาไหลนะครับผมโอ้โหโคตรปลาไหลอยู่ในกะละมังนี่นะครับผม เอาแล้วงานนี้ทีมงานของพรานอีสาน (หนองบัวลำภูนี่จัดหนักจัดเต็มกันเลยนะครับผมนานๆเจอกันทีนะครับผม
ปลาไหลติดบ่วงหนูครับ
โอ้โหปลาไหลติดบ่วงโอ้โหใหญ่โคตรๆเลยนะครับผมโคตรปลาไหลโอ้สุดยอด
น่าจะมีโล
โอ้ ได้ สุดยอดสุดยอดนะครับผมถือว่าเป็นคลิปที่สมบูรณ์อีกคลิปหนึ่งนะครับผม ใครไม่ได้ดูคลิปนี้ถือว่าพลาด ระหว่างที่รอผัดเผ็ดหนูนานะครับผมระหว่างรอต้มเป็ดปลาไหลนี่อันนี้รองพื้นก่อนแต่งหน้าไปก่อนนะครับตอนนี้เสียเบียร์ชิม แซ่บไม่แซ่บเดี๋ยวชิมก่อนนะครับผม แน่เอามีอื้อแล้วมีอื้อแล้วนะครับผม
เดี๋ยวลองดู ขาดเหลือตรงไหน
<coughs>
เอาก็ได้เอาก็ได้ แข็งมาแล้วบ่ซื้อน้ำแข็งมาด้วยมากินมาซื้อใส่ถัง
โอ้ยมาฐานแล้วเฮ้ย
ผ่านยัง
ผ่านแล้วมาฐาน
เอาก็จัดเลย เอาปลาแดกกับเราคนนี้นะว่า
สุดยอดครับผมสุดยอดสุดยอดมาฐานมาฐานครับผม มาฐานงี้เลย
โอเคแล้วใช่ไหม
เยี่ยม
เสือว่าไงเสือมาเสือผมมา
นี่นะครับผม ความอร่อยกำลังเดือดบุ๊กปักบุ๊กปักนี่นะครับ ตอนนี้ แกงคั่วหนูเรียบร้อยไปแล้วต่อไปก็จะนึ่งข้าว อ้าวนึ่งข้าวนึ่งข้าวนึ่งข้าวซะก่อน
นี่ไง
พูดง่ายๆก็คือทำกับแก้มก่อนกับข้าวทีหลังนั่นเองนะครับผม <laughs>
อยากเอาไปกินกับเกลือป่ะ
มาตรฐาน